สั่งน้องบอกน้องคลานคิดฮอดตะวันอยู่ทางบ้านเฮา ยามนอนคิดถึงแต่เจ้าเต้าแสนเศร้าเหงาใจแท้ ฟ้าห้องสั่งข่าวได้ น้ำตาไหลห่วงใยแจ คิดถึงที่ป้าพ่อแม่ คงจะแจแย่ทุกคน ฝนละลางละนางใจทินพ่อป่านนกขมิน บินเลื่อยเปลี่ยนคอนจอนจากบ้านว่านตรงเสียงไขฝากเสียงไปถึงนางผู้อยู่ค่อยทางบ้าน บ้านเสียงฝ่าลมจ้าบอกข่าวบอกให้สาวบ้านนั้นคอยอายแน่เดือ บ่ให้เกิดดอกเดอุ่นตาหวานอีกบ่นานเดือนางจังสิขึ้นมาหาน้อง เสียงห้องก้องออกหูเหมือนน้องอยู่อยู่แสนไกล เหมือนบอกให้กลับบ้านไป ว่าดวงใจน้องนี้ยังรอ ก็อีกบ่นานหรอกนะ จะกลับมาหานวลระออ แฟนครูตำรวจมาขอ บอกจะรออายนาเนื้อกลอยเสียงลอยฟ้าปากลมมาถึงคุณบอกว่าใช่อยู่คุณคิดถึงน้องอยู่เสมอ ย่านแต่คือมีรักไม่ใจสองย่านน้ำตาไหลน้องเมื่อเจ้ามีแฟนก่อนป้อนเสียงฟ้าลมจ้าบอกแน่อย่าให้แม่อ่อนแอนเอาแฟนซ่อนก่อนเออ บอกฟ้าไปสั่งน้องสาวเนื้อทองที่สารจักกะน้อย บอกสาวจำปีสาวน้อย บอกสาวต้อยน้องอ้อยบางเด้อ ให้บอกสาวกุ้งสาวไก่สาวชื่อวิไลบอกว่าอายสิไปหา คอยอายแน่ดื้อการดา อายจะมาหาสงกรานต์บ้านเฮา คอยเด้อเจ้าสงกรานต์พาดแม่ที่บอกแม่อยู่บ้านไปเว้าสู่ขอ จงรอที่เถิดชมชายไอ้หนุ่มสมหมายยังรักเหมือนเก่ายโสธรบ้านของเฮาไอ้คิดฮอดเจ้าจึงฝากเสียงลอยลม ลมหนีป่าสาวนายันหนีทงไอ้ที่กลับตาวกรุงขึ้นบ้านทินอีสานน้องอยู่บ้านผาดแน่เด้อสาวรอถึงข้าวหมดเดือนจังสิขึ้นโอ้ยมาบ้านเออ